ข้อถัดไปนี่ข้อที่เท่าไหร่นะครับ
ข้อห้าค่ะ
อ่าอ่าโอเค อ่าพร้อมก็เริ่มเลยครับ
ของหนูเป็นเป็นเป็นเขียนเอ่อเขียนในกระดานนะคะอาจารย์
ได้เลยได้เลย
โจทย์ข้อที่ห้าค่ะ เอ่อเครื่องทำความเย็นในคลังสินค้านะคะใช้ เอ่อต้องการอุณหภูมิต่ำลบสิบห้าองศาค่ะใช้สารทำงานคือ อาร์ สิบสอง แล้วก็ เอ่ออัตราทำความเย็นห้ากิโลวัตต์ เขาเอ่อ อุณหภูมิภายนอกก็ยี่สิบองศาใช่ไหมคะเขาให้หา flow rate ของ เอ่อสารทำงาน อาร์ สิบสอง ค่ะที่ต้องใช้ เริ่มแรกเขียนกราฟก่อนค่ะ กราฟ ที เอช กับ พี เอช ที่อุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียสกับ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ เริ่มแรกเออ ให้ work work เข้าค่ะ ที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะจะเป็น เอ่อสารทำงานจะอยู่ในสถานะไออิ่มตัว ที่ความดันต่ำค่ะ ที่ตัวเอ่อที่คอมเพรสเซอร์นะคะจะเป็น กระบวนกระบวนการ isentropic ค่ะ เมื่อผ่านไปแล้วนะคะ ความดัน ก็จะสูงขึ้นค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Q low กับ คิว เอช ค่ะ ที่ตำแหน่งที่สามนะคะ จะเป็นของเหลวอิ่มตัวค่ะ เมื่อผ่านวาล์วลดความดันนะคะตรงนี้จะเป็น เอนโทรปีคงที่ค่ะ ผ่านไปยัง เอ่อเมื่อวาล์วลดความดันนะคะกราฟก็จะตกลงมาค่ะ แล้วอุณหภูมิก็จะคงที่ค่ะ ส่วนกราฟ พี เอช ตรงนี้นะคะ กราฟ พี เอช ตรงนี้ สารทำงานตรงนี้ค่ะจะถูกอัดตัวขึ้นทำให้ความดันสูงขึ้น แล้วก็ พลังงานสูงขึ้นค่ะ ตรงนี้เป็นตรงนี้เอ่อ P P P ของ P สองตัว P ตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุด หนึ่งแปดสองหก ค่ะไปเปิดตาราง เปิดตารางข้างละเออเปิดตาราง ไอ อิ่มตัวค่ะ จะได้ค่า P สองตัวออกมาค่ะ P ตัวล่าง P ของลบสิบห้าองศาจะเป็น ศูนย์จุด หนึ่งแปดสองหก ค่ะ ส่วน P ของ ยี่สิบ องศาเซลเซียสจะเป็น ศูนย์จุดห้าหกเจ็ดสองเก้า ค่ะ อันนี้หนูเปิดตามตารางหนังสือเทอร์โมค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็คิดที่คอมเพรสเซอร์ค่ะ ที่ตำแหน่งหนึ่งสองนะคะ คอมเพรสเซอร์จะเป็นกระบวนการ เอ่อ ตรงนี้จะเป็น isentropic ค่ะ ที่สภาวะที่หนึ่งนะคะ สภาวะที่หนึ่งค่ะ จะเป็นไออิ่มตัวค่ะ ที่ เอ่อ ที่อุณหภูมิลบสิบห้าองศาเซลเซียสนะคะ เราก็จะไปเปิดตาราง ของ อาร์ สิบสอง อิ่มตัวค่ะ เปิดตารางนะคะ ออกมาได้ เปิดตารางดูที่ เอช จี ค่ะ ได้ enthalpy ที่หนึ่งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบจุด เก้าเจ็ดสี่ ค่ะ กิโลจูลต่อกิโลกรัม ส่วนตัว เอช จี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งสาม กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินค่ะ ที่สภาวะที่สองนะคะ เรารู้ พี สอง ค่ะ เราก็ความดันอิ่มตัวที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสมันเท่ากับ ที่เปิดตารางตอนแรกมันเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหก เจ็ดสองเก้า เมกะปาสคาลใช่ไหมคะ แล้วก็ด้วยความที่ เอ่อ entropy entropy คงที่นะคะ เอส สอง เท่ากับ เอส หนึ่ง จะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งสาม กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราจะหา enthalpy ที่สองค่ะ เรา ก็จะไปดู เราก็จะเปิด เปิดตารางนะคะ เพื่อดูว่า เออ มันสถานะตรงนี้เป็น ต้องไปเปิดตารางไหนคะ เราก็เปิดตารางดูใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว
โหลยังอยู่ไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ฮัลโหล
อาจารย์ได้ยินไหมคะ
อ่าอ่ามาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น
อ๋อเมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้ยินเหรอคะขอโทษค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเน็ตหลุดเหรอ
อาจารย์ได้ยินไหมคะ
ตอนนี้ได้ยินแล้วครับ
น่าจะ
อ่าหายไปอีกแล้ว คนอื่นยังได้ยินอยู่ไหมครับ
ได้ยินอาจารย์หรือได้ยินเพื่อนคะอาจารย์ได้ยินแต่เพื่อนไม่ได้ยินค่ะ
เฮ้ยยังไงนะ
ได้ยินไหมคะ
อ๋อนี่ไงได้ยินเพื่อนแล้วค่ะ
ได้ยินไหมคะอาจารย์
อ่าอ่ากลับมาละ เกิดอะไรขึ้น
คะหนู
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเน็ต
ฮัลโหลค่ะ
เน็ตไม่ดีเหรอ
เน็ตน่าจะหลุดค่ะ
อ่ะเอากลับมาต่อครับ
ใช่ค่ะ เออเมื่อกี้หน้าจอขึ้นไหมคะอาจารย์
ไม่ขึ้นครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นครับ
เออสักครู่นะคะขึ้นไหมคะอาจารย์
ครับผมมาแล้วครับ
อาจารย์ได้ยินนะคะ
อ่าครับ ได้ยินครับ ต่อได้เลยครับ
เออเมื่อกี้หนูหายไปตอนไหนนะคะอาจารย์ตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะ
เออ ไม่ไม่ครับ ก็คือตรงถึงตรงนี้แหละว่าที่จุดที่สอง เอนโทรปีคงที่ แล้วก็รู้ว่าความดันต้องเท่ากับเท่านี้ ก็เลยต้องไปหาว่าทีสองเท่ากับเท่าไหร่อ่า
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะเอาต่อเลยนะคะ
ครับ
หนูก็ intercalate ค่ะสองครั้งเพื่อให้มีค่าเพื่อให้ P อะค่ะเข้าใกล้ ศูนย์จุดห้าหก มากที่สุด
ครับ
ได้ค่า ที สอง ที่ ยี่สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะได้ เอช สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้าเก้า กิโลจูลต่อกิโลกรัมค่ะเราก็มาเข้ากฎข้อที่หนึ่งค่ะพลังงานเข้าเท่าลบพลังงานออกพลังงานออกเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะที่ เราตัด Q เท่ากับศูนย์ค่ะ เพราะว่าคอนเดนเซอร์ทำงานเป็น isentropic ค่ะ Q เลยตัดทิ้งค่ะ กลับข้างค่ะทำให้เอองานของคอมเพรสเซอร์เท่ากับ สิบเจ็ดจุดแปดสองห้า กิโลจูลต่อกิโลกรัมค่ะ Evaporator นะคะ ที่สี่ค่ะ ที่ตำแหน่งที่สี่ถึงหนึ่งนะคะ ที่ตำแหน่งที่สี่ถึงหนึ่ง เป็นกระบวนการ เอ่อ เป็นกระบวนการความดันคงที่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตัว evaporator เอ่อ งานของปริมาตรคงที่ควบคุมไม่มีค่ะ เดลต้า P ก็เลยเป็นศูนย์ค่ะ ที่สภาวะที่สี่นะคะ ที่ตำแหน่งที่สี่เนี้ยค่ะ มีสถานะของสารเป็นของผสมค่ะ ที่ความดันต่ำ T ต่ำ ที่ลบสิบห้าองศาเซลเซียสค่ะ Enthalpy ที่ตำแหน่งที่สามนะคะ เท่ากับ เอช เอฟ ค่ะ เอช เอฟ ที่ยี่สิบองศา เราก็เปิดตารางนะคะที่ ที สี่ เอาเรารู้ ที สี่ เท่ากับลบสิบห้าองศาเซลเซียสใช่ไหมคะ แล้วเราก็ เอช สี่ เท่ากับ เอช สาม ที่ยี่สิบองศาเซลเซียส เราเปิดตาราง เอช เอฟ เปิดตารางดู เอช เอฟ ได้ ห้าสิบสี่จุดแปดเจ็ดสี่ กิโลจูลต่อกิโลกรัมค่ะ กฎเราก็เอามาเข้ากฎข้อที่หนึ่งนะคะ กฎข้อที่หนึ่งค่ะ เอ่อ ตัว evaporator เนี่ยค่ะ เป็นคอยล์ร้อนค่ะ งานตรงนี้ก็เลยตัดเป็นศูนย์ค่ะ คิว แอล ของเราก็เลยเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่ง กิโลจูลต่อกิโลกรัมค่ะ อันนี้หนูคิดค่า ซี โอ พี มาด้วยค่ะ ค่า ซี โอ พี ตรงนี้ก็เอา คิว แอล ส่วนด้วย ดับเบิลยู ซี จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ดสี่ ค่ะ เขาให้หา flow rate ค่ะ เราก็หาจากอัตราการทำความเย็นค่ะ เท่ากับ m dot ส่วน เอ่อ m dot คูณด้วย คิว แอล ค่ะ ตอนแรกที่เขาให้มา ตอนแรกที่เขาให้มาตัวอัตราการทำความเย็นนะคะ เป็น ห้า กิโลวัตต์ใช่ไหมคะ เราก็เอามาเข้าสูตรค่ะ หา m dot m dot ก็เลยเท่ากับ สามสิบเก้าจุดหกห้าหนึ่ง กิโลกรัมต่อวินาทีค่ะ จบแล้วค่ะ
อืม มีแก้ตรงสุดท้ายนี่แหละ เอ่อ Q dot คุณอ่ะ ต้องใช้เป็น ห้า กิโลวัตต์ ไม่ใช่ ห้าพัน วัตต์ คือ
อ๋อใช้
คือด้านเช็คหน่วยข้างขวานะ ข้างขวามัน m dot มันเป็นกิโลกรัมต่อวินาทีใช่ไหม แล้ว คิว แอล เล็กคุณอ่ะ มันคือกิโลจูลต่อกิโลกรัม ตัดกันมันจะได้เป็นกิโลจูลต่อวินาทีหรือกิโลวัตต์
อ๋อ
นึกออกไหม เพราะฉะนั้น Q dot ข้างซ้ายคุณอ่ะ Q ใหญ่คุณอ่ะใช้เลขห้าได้เลยครับ
แต่คือห้า ใช้เลขห้าเป็นกิโลวัตต์ได้เลยใช่ไหม
อ่า โอเค อ่ะ เป็นอัน เป็นอันจบสี่ข้อ ก็จะเหลือ ภาคภูมิอีกหนึ่งคน